ในปัจจุบัน ระบบอุตสาหกรรมยุคใหม่ ต้องการการเชื่อมต่อสื่อสารที่มีประสิทธิภาพ เพื่อการส่งผ่านข้อมูลสำหรับการนำไปประมวลผล หรือการทำงานร่วมกันของระบบเครื่องจักรต่างๆ ซึ่งในบางครั้ง พื้นที่ติดตั้งใช้งานเครื่องจักร หรืออุปกรณ์อาจไม่มีอินเทอร์เน็ตจากบรอดแบนด์หรือ Wi-Fi ให้ใช้งาน แต่สำหรับ IRIV PiControl เรื่องนี้ไม่ใช่ปัญหา ด้วยความสามารถของ IRIV PiControl ที่สามารถติดตั้ง สี่จี โมดูลเข้าไปในเครื่องได้ โดยในการติดตั้งใช้งานนั้น เพียงเปิดฝาเครื่องออกมานำ สี่จี โมดูลติดตั้งเข้ากับสล็อตที่เตรียมไว้ให้ ติดตั้งเสาอากาศภายนอกตัวเคส ปิดฝาเคส เปิดการทำงานของตัวเครื่อง และรันสคริปต์ที่ทางเราได้เตรียมไว้ให้ เพียงเท่านี้ อินเทอร์เน็ตก็พร้อมให้คุณใช้งานบน IRIV PiControl แล้วครับ ทำให้คุณสามารถที่จะสร้างการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตระหว่าง Edge Computer อย่าง IRIV PiControl เข้ากับ Cloud หรือเซิร์ฟเวอร์ของคุณได้อย่างไร้รอยต่อ นี่เป็นเพียงหนึ่งในจุดเด่นของ IRIV PiControl ที่เรานำมาพูดถึง และช่วยให้คุณได้เลือกใช้อุปกรณ์ที่ตอบโจทย์การทำงานของคุณได้มากที่สุด ติดตามข้อมูลอื่น ๆ ที่น่าสนใจของ IRIV PiControl สำหรับงานภาคอุตสาหกรรมที่เราจะนำมาพูดถึงได้ที่ Cytron Thailand